เราจะมาฆ่าไรเอ้ยโอซานะกันนะคะ แต่อย่างแรกเราต้องฆ่าไรบารุก่อน แล้วการฆ่าไรบารุกับโอซานะมันก็จะแตกต่างกันนะคะ เราก็จะฆ่า เราต้องรีบฆ่าให้เขาตามมาก่อนนะ โอเค เราต้องกดให้เขาตามมานะคะ โอเค เขาตามมาแล้วนะคะ ให้เรารีบวิ่งนะ ห้ามให้ แล้วก็อย่าให้
ผมจ่าย
แล้วเราก็จะเอาแบบยากๆให้เขานะคะ
เดือนละหมื่น 2 เดือนได้ไหม
แบบห้ามให้ใครเห็นหรือเปล่า
ฟรีดอก
เดี๋ยวต้องหยิบก่อน เอามันกดค่าไม่ได้ เดี๋ยวเราฆ่าแบบนั้นดีกว่า แบบง่ายๆก่อนแล้วกัน
ถ้าไม่ได้ไม่เป็นไร
เรา
ฮัลโหลครับ
ตอนนี้เรามีลายบรรลุติดตัวไปแล้วนะ เหมือนกับโอซานะเลยเอ้ยรุ่นพี่อยู่แถวนี้
คืนนี้ใช่ไหมพี่ ได้
ประธานนะ
เดี๋ยวพี่รอสักครู่นะผมให้บัญชีโทรหาครับพี่
เอ้ย เอ้ย
ครับพี่สวัสดีครับ
อ๋อลืมเก็บอันนั้นค่ะ เอาใหม่ เอาใหม่ นั้นเราเอาแบบเดียวกันไหม แบบฆ่าโอซานะกับไรบารุแบบเดียวกันและแบบง่ายๆเลยอะ โอเค ไรบารุก่อน กดคุยนะคะ ตามมาหน่อยไรบารุ โอเค
โทรนัดไกด์หน่อย
ไรบารุตามเรามาแล้วนะ
โอเคขอบคุณครับ
ให้เราไป บนดาดฟ้านะ
พอเดือนนี้ต้องจ่ายค่าเทอมลูกด้วยสองคน28,000
เฮ้ย พุ่มไม้บังแล้ว ประธานนักเรียนจะสงสัยเราทำไมเราไม่ได้ไปทำอะไรจริงๆ เอ้า ไรบารุเดินติดบั๊ก บนดาดฟ้ามันจะมีโคโคนะกับไอตัว ผมเขียวหรือผมชมพูก็ไม่รู้ไม่แน่ใจนะคะ น่าจะผม อะไรนั่นแหละ จำไม่ได้หรือไม่ใช่ผมเขียว ไม่ใช่ทั้งผมเขียว ไม่ใช่ทั้งผมชมพูเลย เราต้องไปดูก่อนนะ บนดาดฟ้านี้ นี่คือโคโคนะนะคะ แล้วก็โหผมฟ้าผมฟ้า ชื่ออะไรไม่รู้จำชื่อไม่ได้ แต่เราต้อง รอให้โคโคนะออกไปก่อนไหมอ่ะ
ทีมงานคุณภาพ
ไม่เป็นไรใช่ไหม อือหือ
ช่วงนี้นางกำลังทรงตัวแล้วกำลัง
เราอยากไล่มากเลยตรงนี้
เดินได้แล้ว
โคโคนะไม่เป็นไร เราต้องเอาคนนี้ตามมาด้วยก่อน เดี๋ยวเขาเห็นเหตุการณ์ แต่ถ้าใครอยู่ข้างล่างเห็นก็อาจจะ ไม่เป็นไรก็ได้นะ แต่ถ้าเห็นตรงนี้ก็อาจ จะดูน่ากลัวไปหน่อย ตามมาหน่อยจี
อันนี้อะไรคือมรดกพ่อ
เราต้องการให้ คนนี้ไป อือหือ เราต้องการให้เขาหยุดนะ มันกดอย่างอื่นยังไง กดตรงนี้หรือเปล่า เอ้ย ไม่ทันแล้วอ่ะ
ได้เข้าไปทำสนามบินป่ะเดี๋ยวนี้
เฮ้ยไม่ได้ตั้งใจอ่ะเราไม่ได้ตั้งใจ ขอโทษ ขอโทษผมฟ้า โคโคนะเธอคุยกับใครหรอ อ๋อ เธอคุยกับผีไปแล้วเหรอ โคโคนะ เธอคุยกับใครอ่ะ แต่ว่าเธอคุยกับผีมากกว่านะ เฮ้ย เห็นไม่เป็นไรใช่ไหม เขาจะไม่แจ้งตำรวจใช่ไหม อย่าแจ้งนะ อย่าแจ้งนะ เฮ้ย เดี๋ยวขอไปดูข้างล่างก่อนนะคะ เราจะไปดูศพคนที่เรา กำลัง ฆ่าไปเมื่อกี้นะ ส่วนมากจะเห็นนะคะ ชอบตกมาตรงนี้ เอ้ย มันเห็นกกน.แล้วนะคะ เราจะพยายามไม่ให้เห็นนะคะ แล้วต่อไปเราก็จะไปหาโอซานะกันนะคะ เธอเป็นอะไรอ่ะ หัวหน้า ประธานนะ เอ้ย นักเรียนไปไหนหมดแล้วคะครู โอซนะถ้าไม่เจอนักเรียนละ การหาโอซนะก็จะยากหน่อยนะคะ
พนักงานรีบอธิบาย เงินแบบนี้เราทอนให้ไม่ได้จริงๆ ต้องไปขออนุญาตเจ้านายก่อน ชายคนนั้นคิดว่าพนักงานกำลังเยาะเย้ยเขา แต่พอเจ้าของร้านอาหารได้ยินคำอธิบายจากพนักงานเสิร์ฟก็ตกใจไม่น้อยเช่นกัน ในเวลานี้สินทรัพย์รวมของมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของโลกก็มีเพียงใบเดียว แต่ได้ยินมาว่าในกระเป๋าเงินของชายคนนั้นยังมีอีกหลายใบ เขาจึงสั่งให้พนักงานเสิร์ฟเลิกการสั่งอาหารทันที
เราขอโอซนะ ให้ตามมาแล้วนะ
และบอกว่าเพื่อเป็นการฉลองครบรอบ10 ปี ทางร้านแจกกุ้งลายเสือจากออสเตรเลียฟอรีไลบลูกรอบ ยกเลิกการสั่งอาหารใช่
โอซนะบัก
นั่นคือของฟรี เราทานได้ ที่โรงแรมจินยูแห่งนี้ ไม่ใช่ว่าเปิดมา10 กว่าปีแล้วหรอ กินได้แล้ว โอ้โห กุ้งมังกรของเชฟจินยูตัวใหญ่มาก จานละหมื่นกว่าบาทเสียดายจังที่ไม่เคยไป
โอซนะมาเร็วอุ้ยมาแล้วเย่เอา
หรือนี่นาวาอะไรก็กล้ามาทานข้าวที่โรงแรมจินยูแล้ว
บักเหรออ๋อไม่บัก
หลังจากนั้นเขาก็ไปธนาคารเพื่อฝากเงิน
โอเคเราต้อง
ตอนแรกพนักงานสาวเห็นตัวชายคนจนก็ดูถูกนิดหน่อยแต่พอเห็นเงิน 800 หยวนก็ตกใจทำไมตัว
รีบวิ่งก่อน เฮ้ยรุ่นพี่มา ถ้ารุ่นพี่เห็นเราอาจ จะทำอะไรไม่เป็นเลยนะคะ
ฉันไม่ได้บอก ขอคุณลูกค้ารอสักครู่
ก็นอกจากจะบักนะคะ
ธนบัตรของคุณมีมูลค่าสูงเกินไป ฉันไม่มีสิทธิ์ดำเนินการ ฉันจะแจ้งผู้จัดการของเรา ชายคนนั้นก็งุนงง
เอ้ย
แค่ฝากเงิน800หยวน
เดี๋ยวนะ
ถึงต้องให้ผู้จัดการมาจัดการเองเลยเหรอ แม้กระทั่งต้องเข้ามาดูความพิเศษ
อย่ามาตรงนี้นะคะสภานักเรียน
จากนั้นผู้จัดการธนาคารก็ยืนยันซ้ำแล้วซ้ำอีกว่าเซี่ยต้องการฝากเงินจำนวน 800หยวนทั้งหมดเข้าธนาคารของเธอ
เอ้า อ๋อไอผมฟ้ามาทำไมเราต้องไล่ไอผมฟ้าก่อนนะ
หลังจากที่ได้รับการยืนยันจากชายคนนั้นแล้ว ผู้จัดการธนาคารก็ต้องรีบไปขอคำแนะนำจากสำนักงานใหญ่และให้สาวน้อยไปชงชาชั้นดีมาเสิร์ฟเมื่อกี้เขายังดูถูกชายคนนั้นอยู่เลย
เราต้องไล่ไอผมฟ้าเป็นอย่างแรกเลยนะ เพราะเราจะฆ่าแค่โอซนะไง เฮ้ยเอาไอผมฟ้าแกอยากเอาด้วยเหรอจ๊ะ
แต่ตอนนี้กลับนั่งคุยกับนางเฉยเลยชายคนนั้นรู้สึกอึดอัดขึ้นมาทันที เฮ้ยเฮ้ย
โอเคฉัน
สาวสวย ที่นั่นมันกว้างจะตาย เธอไปนั่งตรงนั้นก็ได้ ไม่เป็นไรหรอกนะคุณชายเย่ ตัวคุณชายมีกลิ่นของผู้ชายมากๆ
<laughs>
ฉันชอบมากเลยค่ะ ธนาคารนี้คงจะเป็นบ้าแล้วแน่ๆ ทำไมถึงได้แปลกๆประหลาดๆกันหมดเลย
ต่อไปเราก็จะผัก
เย่เฟยต้องการฝากเงินจำนวน 800 หยวนเข้าธนาคารของเราเป็นเงินสดกรุณาขอคำสั่งจากประธาน
เฮ้ยโอซนะผักสำเร็จแล้ว อันนี้มันน่าจะเห็นเหตุการณ์
เย่
ฉันไม่อยากให้มันไปฟ้องตำรวจเลยนะคะ
เฟยฉันจะตรวจสอบให้ พบแล้ว
เราไม่อยากให้เขาไปฟ้องตำรวจเลยนะ
อ้าวเป็นอะไรไป มหาเศรษฐีคนใหม่
เฮ้ยมาเร็วๆ
แล้ว
เดี๋ยว
ฉันจะจัดการเรื่องตั๋วเครื่องบินให้จะบินไปพบคุณเย่เฟยด้วยตัวเอง
เราว่านะ
คุณต้องตั้งค่าการปกป้องความเป็นส่วนตัวทันทีและให้การต้อนรับคุณเย่
เดี๋ยวเราต้องฆ่าไอ้ตัวนี้ให้เสร็จก่อนนะคะ เพราะว่ามันอาจเห็นหลักฐานแล้วมันไปฟ้องตำรวจก็ได้นะ
เฟยในระดับที่สูงที่สุด ได้ครับ ประธาน 3 วันต่อมาจัดการประชุมระดมทุนมูลค่าหลายพันล้านหยวน เพื่อสร้างกระแสให้คุณเย่
เฮ้ย ไม่ได้แล้วเราต้อง
เข้าใจแล้วหรือยัง
ทำการพูดกับ
เหมือนฝันที่เป็นจริงเลย
เขาบอกว่า เฮ้
ถ้าเราสามารถเอาใจคุณเย่ได้
ยไอตัวนี้มันบั๊กหรือเปล่าวะเนี่ย
ฉันคงจะได้เลื่อนตำแหน่งอย่างแน่นอน
ฮะ เราว่านะคะเรา
เฮ้ย ท่านเจ้าของธนาคารได้พงเงินของท่านได้ถูกโอนเข้าบัญชีแล้ว
เฮ้ยเรา
นี่คือบัตร VIP พรีเมียมของธนาคารใหม่
ว่าเรากลับกันเถอะค่ะ
ท่านสามารถใช้จ่ายทั่วโลก
ตอนนี้
ได้ปลอดจากทีหลังไม่จำกัดวงเงิน
เราไม่อยากทำอะไรแล้วนอกจาก
ไม่จำกัดวงเงิน นี่มันมีค่ามากเกินไปแล้วนะ
นั้นฉัน
ท่านต้องเก็บไว้นะ
ขอ ฆ่าเธอเป็นอันเสร็จสิ้นนะ
ถ้าไม่เช่นนั้น จะอธิบายกับสำนักงานใหญ่ไม่ได้เลย
ถ้าเธอยังตามตื้อฉันน่ะฉันไม่ชอบเธอเลย
นี่ก็กระเป๋าไว้ละ ถ้าไม่ได้ใช้ก็ไม่เป็นไร นี่คือของฝากเล็กๆน้อยๆจากธนาคารครับ
ดูผมสีฟ้าของเธอสิ มันช่างน่ารัก แต่ฉันไม่ได้ชอบเธอ ฉันไม่ได้อยากเป็นเพื่อนกับเธอแล้วแหละ เฮ้ยรุ่นพี่อยู่ห้องนี้เราต้องห้ามให้รุ่นพี่เห็นว่าเราฆ่าใครไปบ้างนะคะ
3 วันข้างหน้า
เอ้ย มาเร็วๆ ไอ้นี่ช้าชะมัดเลย
เพื่อจัดงานประชุมทางธุรกิจมูลค่าหลายพันล้าน ในตอนนั้นกรุณาพาครอบครัวด้วยไปด้วย อย่าลืมมาร่วมงาน อ้าว ภรรยา
กินข้าวยังลูก
ไม่สงสัยในตัวฉันเลยเหรอ
จะดูดไม่ต้องดูดแล้วนะลูกมือมันเสียหมดแล้วเนี่ยลูกเห็นไหม
เธอมาที่นี่ทำไม ฉันมาฝากเงินนะ
เป็นสาวแล้วมันจะสวยไหม
อ้าว ภรรยา มีข่าวดีจังเลย
เดี๋ยวก็ไม่มีผู้ชายมาจีบหรอก
มีข่าวดีอะไรเหรอ ฉันเก็บเงินได้ครบ500,000 หยวนแล้ว
เดี๋ยวก็ไม่มีใครมาจีบหรอก
เฮ้ย
เราสองคนแต่งงานกันได้แล้วคุณรวยชอบเล่นแบบนี้จริงๆนี่มัน
เฮ้ยทำไงดี เอ้า
ไหว
สื่อสาร
มันบั๊ก
ชัด
หมากินผักเหรอ
แล้วอะ
ๆอ้อ อ้าว
ไม่เป็นไร
ภรรยา
ยังไงภารกิจเราก็สำเร็จแล้วนะทุกคน
แค่500,000 หยวนเอง
เราจะอุ้มโชว์เลย เอ้ย ไม่ใช่คนนี้นะคะ เราต้องวางคนนี้ก่อน
ขึ้นหัวโม
ทำงานทุกวัน
ไม่ใช่
และคุณมาช้าจัง
เอ้ย อย่านอนท่านั้นได้ไหมมันอุบาทมากเลย
ก็ช่วยอะไรไม่ได้แต่คุณฉันมาที่ฉินเสี่ยวหนานพูดนั่นมัน
เราก็ได้ทำการฆ่าไอ้ตัวเอ้ย
เขาพูดว่าไงเขาบอกว่าคุณจะแต่งกับฉัน เย่เฟย
โอ้โหตอนนี้เรา
ฉันอยู่ในใจคุณหรือว่าคุณไม่มีความไว้ใจฉัน
เอ้ยอย่ามาตรงนี้ค่ะ
คุณ
นี่เราก็ได้
แต่ว่าในตัวคุณสมอย่างนี้อะไร
ฆ่า นางโอสนาเรียบร้อยแล้วนะ
เฮ้อ ก็ฉินเสี่ยวหนานน่ะสิ แต่ฉันก็เอาคืนไปแล้ว
โอเค เราจะพานางไปทำอะไรดี
เป็นไปไม่ได้ คุณหนูฉินเป็นคนสุภาพอ่อนโยน เป็นไปไม่ได้เลยที่จะทำเรื่องแบบนี้ คุณเชื่อเขาแทนที่จะเชื่อฉันงั้นเหรอ ฉันไม่ได้เชื่อเขา
นี่คืออะไรอะ
เงินกู้ 30 ล้านในเครือหยวน คงจะทำให้เครียดน่าดู
เราจะ
ฉันตัดสินใจแล้วแต่เวลาจ่ายออกไปหยวน
ปล่อยนางลงไปข้างล่างนะคะ
คุณว่าพอไหม ทำได้จริงๆ
โอเค
เหรอ แน่นอนว่าได้
ภารกิจของเราก็จบแล้วนะฮะ
ขอบคุณท่านผู้จัดการมากครับ คุณช่วยฉันได้มากจริงๆฮ่าฮ่าฮ่า
ภารกิจของเราก็จบแล้วนะคือการฆ่านางโอซานะเอง
คุณนายท่านคุณผู้ชายเชิญทางนี้ครับ
ถ้าใครอยากดูอีก
ใช่แล้วท่านประธาน
ก
ไอ้หนุ่มนั่นแก็ล้งทำเป็นแน่ๆ
คอมเมนต์มานะ
ฉันได้ยินด้วยตัวเองเลยว่าไอ้หนุ่มนั่นบอกว่าตัวเองมีเงินฝากแค่500,000เท่านั้น
โอเค บ๊ายบาย
ฉันบอกแล้วไงว่าไอ้หนุ่มนั่นมัน